เท้าเท้ามาพี่จักเบิดดูมาทดสอบความรู้ด้วยเนี่ย
แม่นหยัง
ไปเรียนโรงเรียนผู้เฒ่ามาเขาสอนได้หยังแน่เนี่ยมาทดสอบด้วยเนี่ย
เอาทดสอบอีหยังล่ะเฒ่า
อ่านภาษาอังกฤษให้เบิ่งด้วย
ใส่แว่นตาก่อน อ่านเป็นภาษาอังกฤษ
มาอังกฤษ
ให้คอยอ่านภาษาอังกฤษ one two
เออเก่งเด้อ
three four
เออ
five five nine nine
นายจังได๋เดี๋ยวนี้
เอาก็ nine ตัวหั่น
ซิกซิกตัวนี้
Nine
เว้ยเบิ่งดีๆนะเป็นหยังนี่ซิกซิก
เอาอ่านว่า nine nine
เอ้ยกลับมาอ่านทางผิดดู
ฮะ
มาอ่านทางผิดดู
สร้างบ้าแต่เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนทางบ่ Six
เนี่ยก็เรียกว่านายนี่เรียกเก้านี่แหม
Six
ซิกจังไดเดี๋ยวนี้นาย
Six
โอ้ยเรียนแนวใดเนาะเจ้านี่เนาะ
โอ้ยประตูอันนี้แหม่โอ้ยจะว่าแนวใดมันเรียนน้ำเจ้าแล้วล่ะ
เออนี่จะไปเรียนเรียนแต่ว่าสองอาทิตย์ยังบ่ทันได้ผ่านอยู่
สร้างเป็น โอ้ยฮือป้อนได้คลิปอยู่มื้อเนี่ยป้อนได้คลิปอยู่เท้าเท้ามาซอยข่อยเฮ็ดคลิปนะเนี่ยมาซอยข่อยเฮ็ดคลิปแน่มามาเป็นนักแสดงให้แน่เท้าว่าหันมีคลิปลงอยู่
โอ้ยสวยแล้วบ่ทันแต่งตัวอยู่
เอามาได้เฮ็ดคลิปอยู่เนาะสิไปไสอีก
อยู่ตลาดไหม
ไปตลาด
สวยแล้วเนี่ย
โอ้ยข่อยละว่ามีฮอดเสื้อผ้าสินุ่งแหมเฒ่าเสื้อผ้าซุมนี้คับเบิดแล้วนุ่งตัวใดจับตัวใดขึ้นมาก็มีแต่โตคับๆมีแต่เสื้อกะแลงนี่ล่ะหาเสื้อผืนดีๆงามๆสินุ่งก็บ่มีคับเบิดข่อยสิได้ลดหุ่นแล้วล่ะเฒ่าข่อยสิตั้งใจลดหุ่นอยู่ดอกหึเว้าแล้วก็ได้
โอ้ยไปหารถให้มันยากซื้อใหม่มาใส่รถ
เอา
อันนี้จะเว้าอยู่นี่สิบเที่ยเช้าเที่ยแล้วบ่เห็นจะลดได้จักเที่ย
เนาะเว้
ซื้อเอาใหม่มาใส่
มาสร้างว่า
ตั้งหลักอยู่ใส่ใหม่เลยบาดนี้
ว้าย
ซื้อตัวพอดีเจ้าละมาใส่แล้วก็คุ้มใหญ่มันใหญ่กว่านี้
ว้าย
ไปซื้อเอาใหม่
ซื้อใหม่เลยแม่นบ่
ซื้อใหม่เลยง่ายดี
ตั้งหลักอยู่ใส่นี่เลยแม่นบ่
นั่นละ
ง่ายที่สุดแล้ว
ง่ายที่สุดแล้วนะ
ว้ายข่อยคือสิใหญ่ไปหนาแท้เฒ่า
เนาะ
ว้าย
ไปไปแต่งตัว ได้ยังก็ใส่ก็ไปซื้อใหม่
เอาไปสั่นน่ะไปไป